Hi. เดวิดกำลังเดินมา 4 โมงรถกำลังหลาย ฮัลโหล
Hi.
Got one for Celine Headstone. Is that for you? Number 7.
Yeah, number 7, yep.
Yeah. Then your Kettle Calabrese, number 1.
อันนี้ของน้องจ้ะ
Thank you.
โอ้อันนี้อันน่าอร่อย โทมัสบ่มาจ้ะ โทมัสไม่มา เอาช้างฉุด โทมัสก็ไม่มา
Hers look like those
Oh, yeah.
อยากเบิดจ่ายเงินเหรอ
Johnny in there.
พอจ่ายเงินแล้วเราต้องถ่ายรูป มาส่งแล้ว
God.
โอ้ไปดูสิ อันนี้กระจกของน้ำจ้ะ
Knife, let's say. Where's the knife?
เออกระจกห้องน้ำสั่งเรามากับลูกแล้วจ้ะเราให้ลูกเรามา เด็กน้อยปิดโรงเรียน เดวิดระวัง
Uh-huh.
วันในแห่งจ้ะมื้ออื่นเดี๋ยวเรากลับมาอีก พรุ่งนี้เขาจะมาทำอะไร
เก็บเด็กเด็กเด็กเก็บรถ
เก็บรถเก็บของจ้ะนี่บ่งามบ่นี่แหละจ้ะห้องน้ำหลังจากนั้นเขาก็สิเขาจะทำอะไรขึ้นข้างบนเขาจะเจาะข้างบนใช่ไหมหรือทำยังไง ปล่อยมันแบบนี้
ปล่อยมัน
อ๋อเขาจะปล่อยมันแบบนี้จ้ะ
เพราะว่าเรามันไม่มีหน้าต่างอากาศจะเข้าไม่มีอะไม่มีปัญหากับชั่วคราวมันไม่มี
ชั่วคราวใช่ไหม
Yeah.
ไม่ใช่ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
อ๋อมันจะมีจุดอากาศ
ที่ดูดอากาศข้างบนจ้ะเขาก็คงจะทำให้มันดีเขากระสิบ่เสร็จนี่ แต่ว่าไม่เห็นให้เบิ่งกันสิว่าห้องน้ำเป็นแบบนี้
เมื่อวานห้องน้ำยายพอดี
อืมเขาบอกใช่ไหม
เนี่ย
น้องเอาใส่อ่ะคืออีหยัง
อือฮึ
That's what you get. Yep, that's enough. That looks good. You got it right in the corner?
Yeah.
Okay, watch yourself there.
Watch out, watch out.
นี่น้ำกะทิ น้ำกะทิกับน้ำตาลจ้ะน้องสีเทลงไปมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นมาตั้งห้องน้ำจ้ะ
Start putting all these loose tools away in little containers and stuff.
ตั้ง
Where's the spray bottle, please?
ใส่อีกนิดนึงจ้ะ ให้มันซึมกะทิกับ มันซึมเข้า เสร็จแล้ว อันนี้ได้แล้วจ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ข้าวเหนียวมูน แพ็คไว้สักก่อนจ้ะ ม้วนไว้อีกสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นน้องก็สิ เฮ็ดแหลมจ้ะ เอาอันน้อยๆบ่ต้องเอาอันใหญ่ถ้าเบิ่งว่ามันสิเข้าได้บ่ อันนี้หมักไว้ อันที่เฮาหมักไว้จ้ะ พอดีเลย เอาไว้เฮ็ดน้ำเกรวี่จ้ะ ประมาณนี้เห็นบ่ พอดีจ้ะ ไฟแม่นบ่จ้ะน้องเอา190แล้วแต่ผู้ใดเตาใหญ่เตาน้อยของน้องมันเตาน้อยจ้ะนี่ประมาณนี้ละ เราเสร็จให้เบิ่ง อบไปเรื่อยๆจ้ะบ่ต้องไฟแห้งขนาดนั้นอบไปเรื่อยๆนี่ละประมาณนี้ละ เฮาก็หมักไว้สักก่อน ใส่โรสแมรี่ใส่เฮิร์บใส่หยังเสีย แล้วก็ใส่น้ำผึ้งใส่เกลือใส่แล้วก็หมักไว้30นาทีจ้ะ หลังจากนั้น กะประมาณ1ชั่วโมงนี่ล่ะกลับไปกลับมาก็สิได้ จ้ะก็สิมีแต่กินกับนั่งในบัดนี้ <laughs> จ้ะเนาะโอเคล่ะ เดี๋ยวมาดูตอนมันเสร็จนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ แลมเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จพอดีพอดี พอดีพอดีเลยจ้ะ นี่แหละ แลม มื้ออื่นก็สิเฮ็ดเป็นสลัดพร้อมจ้า แล้วน้องก็มีข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้เป็นน้ำกะทิราด อันนี้ก็บักม่วงจ้ะบักม่วงก็สีออกซ้ำๆแน่แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง อันนี้ข้าวเหนียวมูน เรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็เค้ก ปาดให้ช่างเพิ่นกินจ้ะกับกาแฟ นี่ละอาหาร น้องต้มมานี่ได้ไปนี่ กำลังสิได้จ้ะน้องต้ม แครอทกับต้มมันฝรั่งรวมกัน หลังจากนั้นสิเฮ็ดเป็น ผู้ใดอยากก็กิน แต่ว่าก็สิเฮ็ดน้ำเกรวี่อีกนิดหน่อยเนาะนี่แหละจ้ะ เฮาบ่กินจ้ะนี่ ก็สิประมาณนี้จ้ะนี่
สวัสดีครับพี่พี่ป้าป้านานา
สบายดีไหมครับ
ครับ
หิวข้าวหรือยัง
อืมหิวข้าวแล้ว
<laughs> โอเคโทมัสไปเตรียมน้ำ water yeah.
Fizzy drinks.
Yeah. เอาทอมเอาไปไว้ให้มามีตรงนู้นเนี้ยนู่นนู่นเอาไปวางไว้กับมามีตรงนู้นนู่น เนาะ over there เออ ตั้งไว้ตรงนั้นแหละลูก หลังจากนั้นโทมัสเอาแก้ว เอาแก้วอันนี้ ตั้งที่นี่ อันนี้ของ Daddy อันนี้เบียร์0%จ้ะบ่มีแอลกอฮอล์0%ไฮนาเกน หลังจากนั้นมามีขอแก้ว ขอแก้ว เออ ขอแก้วเล็กๆของมามี ไม่ต้องแก้วใหญ่มาก แก้วเล็กๆ เออ โอ้ยแก้วใหญ่ให้บ่เป็นหยัง อ่ะให้จูเลียด้วยลูก เออ เสร็จหรือยัง อ้าวโทมัสนั่งได้ทีนี้ ปิดดีๆ เชิญค่ะ รอนะคะ อย่าเพิ่งกินนะคะ
มีเพิ่งกิน
นี่เลยจ้ะอาหาร รอจ้ะรอสามี ยังไม่ทันได้มาอยู่ ตอนนี้กำลังเดินทางจ้ะ โอ้มามีลืมช้อนกับส้อม อาหารเยอะจ้ะ มาเด้อกินข้าวบันที่นี่ สิหิวข้าวแล้วได้บันที่นี่ มากินก่อนจ้ะ โอ้บักม่วง อาหารเต็มโต๊ะเลยวันนี้ <laughs> เราจะกินแฮมวันคริสต์มาสใช่ไหมลูก
Yeah.
อย่า แล้วมามิจะไปดูเป็ดพรุ่งนี้ว่ามันมาหรือเปล่าเป็ด
A lot of people have gone already.
Oh, okay. Yeah,
Oh.
มาเด้อจ้ากินข้าวมาเด้อ
some people go like a week early.
Yeah.
สวัสดีครับพี่ลูกจูเลียสวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ จูเลียเพิ่งมาจ้ะ
Oh, the lamb's good.
เดวิดสวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับ
อาจจะตั้งกล้องอาจจะบ่เที่ยงได้จ้าเด้อกินข้าวก็สิได้เฮ็ดแนวกินแบบนี้แหละจ้ากินไปเรื่อยๆซีฟู้ดอร่อยกว่านะลูก
What is? What?
And the green stuff.
น้ำจิ้มซีฟู้ด
Oh.
I don't like seafood.
Yeah.
I like seafood. มีเกรวี่ด้วยเดวิดเอาเกรวี่ให้โทมัสหน่อยเกรวี่ You want gravy, Tom?
Mm?
Gravy.
Gravy? No.
ว่าสิเฮ็ดบาร์บีคิวอากาศบ่ดีจ้าอากาศบ่ดีเนาะเดวิดฝนตกมื้ออื่นบ่รู้ว่าฝนสิตกหรือบ่
Yeah.
Oh, you can open it, Mom. The napkin.
Oh, lamb is good.
Yeah, it's very good.
Very good.
Just put your phone on silent then, oh.
Thank you.
Yeah, you're welcome.
<laughs>
Alright, is that enough for the video?
Yeah, Mum.
No.
เอาอะไรอีกหรือเปล่าเอาอ่ะน้ำ
I'll open the beer.
Oh yeah, you want beer?
Dad, have I mentioned that I'm going to Waikawa for New Year's?
You're going to work harder in the new year. <laughs> Yes, you have.
Okay.
With...
Macy, Isla, Mimia, Lily.
Hang on. How you getting there?
Yep. Car.
How?
Learn dry.
I'm gonna drive.
Wow.
Really? Are you learning how to drive?
Yes, I'm gonna drive.
Really?
Yeah, I can do it.
All right. Just keep eating.
I could eat and open it at the same time.
Last อันนี้จ้ะ
Amazing.
Yeah.
เดวิดคุณบังนิดหน่อย
And I could probably hum as well at the same time.
Really?
I'd go, mm-hmm, and I'd be opening and eating and humming, and I could be tapping my foot. Very good, Tom.
Mm-hmm.
จะกินข้าวเหนียวบะม่วงจ้ะ
I thought I videoed them putting the shower together, but I must have forgot to push that button.
รับรองอร่อย ใช่ไหม
No, no, not the one with you in it.
อ๋อค่ะ
To what?
Tom, look at me. Yeah. No, hi.
Too far, too far, Tom, too far,
I'm here. I'm here. I'm over here.
Tom, too far.
Oh, you can cut all that out because that's... Oh, maybe do it again.
No, please.
ขอตัวก่อนนะจ๊ะเด้อบานที่นี่เดี๋ยวสิกินขนมหวานต่อข้าวเหนียวบักม่วงต่อ เนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่ติดตามขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดไป ในวันปีใหม่และวันคริสต์มาสให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง บาย